ขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะธัญพร ภูศิระจากศูนย์กุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะ
ค่ะคุณครูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับการได้มาอบรมเชิงปฏิบัติการ Coding C4T หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้นในครั้งนี้ค่ะ
ก็ อันดับแรกต้องขอบคุณสพม.3นะคะที่ให้โอกาสมาในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าในความที่คือโดยหลักสูตรของการอบรมเนี่ยส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ แต่ทีเนี้ย โดยฉันเองเป็นคุณครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ได้รับโอกาสในการมาอบรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการดีอย่างยิ่ง เพราะว่าจะได้นำความรู้นะคะที่ได้รับจากวิทยากรนะคะ ไปใช้ในการบูรณาการในการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ อาจจะทำให้เด็กๆนะคะ มีความสนใจในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วคุณครูมีอะไรอยากเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอบรม Coding บ้างไหมคะ
ก็คือในความที่ตัวเองเป็นครูคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราอาจจะตามน้องๆกลุ่มสาระเทคโนโลยีไม่ทัน แต่ว่า ด้วยความที่ทุกคนนะคะ ช่วยกันนะคะ การจัดกิจกรรมของวิทยากรเนี่ยมีการใช้กระบวนการกลุ่มเพราะฉะนั้นทุกคนในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างจะช่วยกัน เพราะฉะนั้นก็ทำให้การจัดการอบรมในครั้งนี้สนุกสนานนะคะ แล้วก็เป็นไปด้วยดีนะคะ ตัวดิฉันเองก็ได้รับความรู้ค่อนข้างมากนะคะ จากที่เขียนโปรแกรมไม่ได้เลยก็เขียนได้บ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้อยากจะให้เพิ่มเติมในเรื่องของการจัด เพิ่มเวลาอบรม เพราะว่า ด้วยระยะเวลาแค่เพียง2วันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะคะ เพิ่มมาอีกสักนิดนึงสำหรับในกลุ่มที่อาจจะมีความพร้อมมีพื้นฐานน้อยกว่า ก็คืออาจจะไม่มากนะคะ
ก็ขอขอบพระคุณคุณครูมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมนายธวัฒน์ สั้นชมเพครับเป็นครูจากโรงเรียนปากเกร็ดครับ
ค่ะ
จังหวัดนนทบุรี
ค่ะสนอยากสอบถามนะคะว่าจากการที่เราได้มาเข้าร่วมอบรม Coding C4T หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้นในครั้งนี้คุณครูมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการอบรมในครั้งนี้บ้างคะ
การอบรมครั้งนี้เป็นประโยชน์กับตัวผมแล้วก็เพื่อนๆหลายท่านเป็นอย่างมากครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีคิดว่าน่าจะใช้ได้ครับ
คุณครูคิดว่าน่าจะมีส่วนเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการจัดการอบรม Coding อีกบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วการเขียนโค้ดหรือการเขียน programming เนี่ยครับมันต้องใช้เวลาแล้วก็การฝึกฝนครับ ผมคิดว่าจัดการอบรม เพิ่มขึ้นก็ดีครับเพราะว่าครูบางท่านเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง การ แนวคิดหรือการใช้งานในการเขียนโปรแกรมบางส่วน
ก็น่าจะเป็นโครงการที่น่าจะจัดให้ต่อเนื่องอีกในครั้งต่อๆไป
ได้
ใช่ไหมคะค่ะก็ขอขอบพระคุณคุณครูมากๆค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับ
ค่ะขออนุญาตให้คุณค แนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพร ตโรธรนะคะ มาจากโรงเรียนไทรน้อยค่ะ
ค่ะสนอยากสอบถามความคิดเห็นนิดหนึ่งอะค่ะว่าจากการที่ได้มาอบรมเชิงปฏิบัติการ Coding C4T หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้นในครั้งนี้คุณครูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ ในการอบรมครั้งนี้นะคะ ก็ส่วนตัวเนี่ยเคยอบรมออนไลน์มาแล้วหนึ่งครั้งค่ะ ก็พอมาครั้งนี้นะคะ มามีวิทยากรก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมค่ะ จากที่เคยศึกษาจาก ออนไลน์นะคะ ก็ ความรู้สึกว่าความรู้ยังได้ไม่ครอบคลุม แต่พอมีวิทยากรมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งวิทยากรแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมด้วยกันนะคะ ก็จะแลกเปลี่ยนกันแต่ละกลุ่มด้วยอะค่ะ ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วคุณครูอยากฝากอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการอบรม Coding บ้างไหมคะ
ก็อยากให้มีการจัดอบรมแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างโรงเรียนเดียวกันก็ยังมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างโรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะก็สนก็ต้องขอขอบพระคุณในการให้ความคิดเห็นในครั้งนี้มากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อสุภกรเตชะธนาเลิศค่ะมาจากโรงเรียนวัดขุนเขต
ค่ะคุณครูมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการได้มาอบรมเชิงปฏิบัติการ Coding C4T หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้นในครั้งนี้ค่ะ
ก็มาในวันนี้นะคะก็รู้สึกดีมากเลยค่ะได้ความรู้เพิ่ม หลากหลายมากแล้วก็วิทยากรใจดีมากนะคะอธิบายทุกโต๊ะเป็นรายบุคคลตอบคำถามดีมากเลยค่ะ แล้วก็ท่านวิทยากรก็ได้ให้ข้อคิดเห็น
ค่ะ
ให้ประเด็นต่างๆที่จะเอาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนสร้างใบงานเพิ่มเติมได้เยอะเลยค่ะ
แล้วคุณครูมีอะไรเพิ่มเติมฝากไว้ไหมคะ
ก็ฝากไว้เป็นที่อยากได้เพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนอะไรใหม่ๆอะค่ะบางทีก็มีหลายอย่างที่วันนี้ท่านวิทยากรมาแจกแล้วแล้วก็ยังถ้ามีอะไรใหม่ๆก็อยากจะได้เพิ่มเติมอยู่ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ